สุสานลับเจงกิสข่าน เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครไขปริศนาได้กันไหม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของสุสานของเจงกิสข่าน ใช่แล้วมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สุดท้ายเขาถูกฝังอยู่ที่ไหน ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ คนระดับจักรพรรดิที่เคยบุกไปทั่วเอเชียและยุโรป แต่ดันไม่มีใครหาสุสานของเขาเจอ เจงกิสข่าน นักรบผู้เปลี่ยนโลก ก่อนจะไปพูดถึงสุสาน ลองย้อนเวลากลับไปนิดหนึ่ง เจงกิสข่านหรือชื่อเดิมของเขา เตมูจิน เป็นเด็กที่ชีวิตลำบากสุดๆ พ่อถูกฆ่า แม่ต้องเลี้ยงลูกๆ ท่ามกลางความโหดร้าย ของทุ่งหญ้ามองโก แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ เตมูจินกลับใช้ชีวิตให้เป็นตำนาน เขารวบรวมชนเผ่ามองโกที่แตกแยกเข้าด้วยกัน สร้างกองทัพที่ไม่มีใครต้านได้ แล้วกลายเป็นเจงกิสข่าน เจ้าของจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่พีคกว่านั้นคือ เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพที่บุกไปทั่ว แต่ยังฉลาดโคตรๆ เจงกิสข่านใช้กลยุทธ์การรบที่แยบยลแถมยังใจแข็งสุดๆ กับศัตรูแต่กับพรรคพวกตัวเองคือให้โอกาสเต็มที่ นี่แหละทำให้เขาสร้างจักรวรรดิที่ไม่มีใครหยุดได้ แล้วสุสานหายไปไหน ตามตำนานเล่าว่า ตอนที่เจงกิสข่านตาย เขาสั่งให้ลูกน้องเก็บเป็นความลับสุดยอด ไม่มีการสร้างอนุสรณ์ ไม่มีหอคอย ไม่มีป้ายบอกอะไรทั้งนั้น แถมคนที่ฝั่งเขาก็ดันถูกฆ่าหมด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครรู้ตำแหน่งจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันไม่จบแค่นั้น ว่ากันว่าขบวนแห่ศพของเจงกิสข่าน ขี่ม้าเหยียบทุกอย่างที่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกคนลืมเส้นทางไปสุสาน พอถึงจุดฝังศพเสร็จ ก็มีการฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง ฟังดูโหดใช่ไหมครับ แต่สำหรับมองโกนี่คือการรักษาความลับของจักรพรรดิ และคำถามที่ว่ามีคนพยายามหาสุสานของเขาไหม แน่นอนครับว่ามี คือนักโบราณคดี นักล่าสมบัติ นักวิทยาศาสตร์ พยายามค้นหาสุสานมาหลายร้อยปี มีหลายสมมติฐานที่น่าสนใจ เช่น หนึ่ง ถูกฝังไว้ที่ภูเขาบูคานคาดุน นี่เป็นสถานที่ที่เจงคิสข่านศรัทธามากที่สุด แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครหาหลักฐานได้ สอง ถูกฝังใต้แม่น้ำ บางคนเชื่อว่าทหารของเขาเปลี่ยนทางแม่น้ำให้ไหลทับสุสานเพื่อปิดบังตำแหน่ง สาม มีคำสาปปกป้องอยู่ เรื่องนี้ออกแนวลี้ลับหน่อยนะครับ บอกว่าใครก็ตามที่พยายามเปิดสุสานของเจงกิสข่าน จะต้องเจอกับโชคร้าย ที่พีคที่สุดก็คือ มีคนเคยใช้ดาวเทียมสแกนแผ่นดินมองโกลเพื่อหาหลักฐาน ว่ากันว่าพบร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ใต้ดิน แต่รัฐบาลมองโกลไม่ให้ขุด เพราะพวกเขาถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ห้ามใครไปแตะต้อง สรุปแล้วสุสานของเจงกิสข่านอยู่ที่ไหนกันแน่ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ดี แต่เรื่องนี้ทำให้ชื่อของเขาน่าค้นหาเข้าไปอีก ใช่ไหมครับเพื่อนๆ คนที่เคยปกครองเกือบครึ่งโลก แต่กลับซ่อนร่างกายของตัวเองจากทุกคนได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนค้นพบสุสานเจงกิสข่านจริงๆ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนเจอสุสานของเจงกิสข่านจริงๆ มันจะเป็นข่าวที่สะเทือนโลกขนาดไหน เพราะนี่ไม่ใช่แค่การค้นพบธรรมดา แต่มันอาจเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปเลย หนึ่ง ขุมทรัพย์มหาศาลที่อาจซ่อนอยู่ ตามตำนานเล่าว่า เจงกิสข่านไม่ได้ถูกฝังไว้แค่ร่างของเขา แต่มีสมบัติมากมายที่ถูกฝังไปด้วย ทั้งทองคำ อัญมณี และอาวุธโบราณที่มีค่ามหาศาล เรียกได้ว่าเป็นขุมสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะอย่าลืมว่าจักรวรรดิมองโกลเคยพิชิตจีน รัสเซีย เปอร์เซีย และอินเดีย ของล้ำค่าจากทุกดินแดนอาจถูกรวบรวมไว้ในสุสานแห่งนี้ บางคนถึงกับเชื่อว่าสุสานของเจงกิสข่านอาจมีสมบัติมากกว่าห้องทองคำของฟาโรห์ตุตันคามุนในอียิปต์ซะอีก นี่มันขุมทรัพย์ระดับอินเดียนาโจนหรือวันพีซชัดๆ สอง คำสาปที่อาจถูกปลุกขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าการค้นพบสุสานจะเป็นเรื่องดีเสมอไปนะครับ เพราะมีเรื่องเล่าว่าสุสานของเจงกิสข่านถูกปกป้องด้วยคำสาปโบราณ ใครที่พยายามเปิดสุสานจะต้องเผชิญกับหายนะ ตัวอย่างที่ใกล้เคียงสุดๆก็คือเรื่องของสุสานฟาโรห์ตุตันคามุน ตอนที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งเก้าสองสอง หลังจากนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับการขุดค้นล้มป่วยหรือเสียชีวิตแบบปริศนา กันเป็นแถบๆ มีทั้งโรคลึกลับ อุบัติเหตุประหลาด หรือแม้แต่ถูกฆาตกรรม แล้วถ้าเป็นสุสานของเจงกิสข่านล่ะ จักรพรรดิผู้มีอำนาจที่สุดในยุคนั้น คำสาปของเขาจะรุนแรงขนาดไหน หรืออาจจะเป็นจุดจบของบางสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้ สาม รัฐบาลมองโกจะยอมให้เปิดสุสานหรือเปล่า ต่อให้วันหนึ่งนักโบราณคดีเจอสุสานขึ้นมาจริงๆ รัฐบาลมองโกเลียจะยอมให้เปิดหรือไม่ เพราะสำหรับชาวมองโกเจงกิสข่านไม่ใช่แค่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นบิดาของชาติ พวกเขาเคารพบูชาเขาอย่างสุดหัวใจ รัฐบาลอาจสั่งปิดพื้นที่ทันที ห้ามนักโบราณคดีแตะต้องสุสาน หรือถ้าเลวร้ายกว่านั้น อาจมีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างมองโกเลีย จีน และรัสเซีย เพราะเจงกิสข่านมีอิทธิพลต่อสามประเทศนี้โดยตรง บางคนถึงกับเชื่อว่าสุสานของเจงกิสข่านอาจมีสมบัติมากกว่าห้องทองคำของฟาโรห์ตุตันคามุนในอียิปต์ซะอีก นี่มันขุมทรัพย์ระดับ อินเดียนาโจนหรือวันพีซชัดๆ สอง คำสาปที่อาจถูกปลุกขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าการค้นพบสุสานจะเป็นเรื่องดีเสมอไปนะครับ เพราะมีเรื่องเล่าว่าสุสานของเจงกิสข่านถูกปกป้องด้วยคำสาปโบราณ ใครที่พยายามเปิดสุสานจะต้องเผชิญกับหายนะ ตัวอย่างที่ใกล้เคียงสุดๆก็คือเรื่องของสุสานฟาโรห์ตุตันคามุน ตอนที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งเก้าสองสอง หลังจากนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับการขุดค้นล้มป่วยหรือเสียชีวิตแบบปริศนา กันเป็นแถบๆ มีทั้งโรคลึกลับ อุบัติเหตุประหลาด หรือแม้แต่ถูกฆาตกรรม แล้วถ้าเป็นสุสานของเจงกิสข่านล่ะ จักรพรรดิผู้มีอำนาจที่สุดในยุคนั้น คำสาปของเขาจะรุนแรงขนาดไหน หรืออาจจะเป็นจุดจบของบางสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้ สาม รัฐบาลมองโกจะยอมให้เปิดสุสานหรือเปล่า ต่อให้วันหนึ่งนักโบราณคดีเจอสุสานขึ้นมาจริงๆ รัฐบาลมองโกเลียจะยอมให้เปิดหรือไม่ เพราะสำหรับชาวมองโกเจงกิสข่านไม่ใช่แค่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นบิดาของชาติ พวกเขาเคารพบูชาเขาอย่างสุดหัวใจ รัฐบาลอาจสั่งปิดพื้นที่ทันที ห้ามนักโบราณคดีแตะต้องสุสาน หรือถ้าเลวร้ายกว่านั้น อาจมีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างมองโกเลีย จีน และรัสเซีย เพราะเจงกิสข่านมีอิทธิพลต่อสามประเทศนี้โดยตรง สุดท้ายแล้วสุสานของเจงกิสข่านควรถูกค้นพบไหม นี่แหละเป็นคำถามที่โคตรน่าสนใจ บางคนอาจจะบอกว่าใช่ เราควรรู้ความจริงทางประวัติศาสตร์ แต่บางคนก็อาจบอกว่าไม่ เพราะมันอาจนำมาซึ่งหายนะ แต่ไม่ว่าจะยังไง เรื่องราวของสุสานเจงกิสข่าน ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าค้นหาที่สุดในโลก และบางทีการที่มันยังคงเป็นปริศนา อาจจะทำให้มันน่าสนใจมากกว่าการถูกค้นพบจริงๆก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าสุสานของเจงกิสข่าน ควรจะถูกค้นพบหรือปล่อยให้เป็นปริศนาต่อไป คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ